สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ by patu จ้า วันนี้ป้าตู่จะพาทำ หมาน้อย แก๊งหมาหัวโตอีกหนึ่งแบบจ้ะ ขนาดหกมิลเหมือนเดิม ป้าตู่มีอีกหนึ่งเรื่องจ้า มีผู้ชม ขอให้ป้าจัดเป็นชุดแบบนี้ เพื่อสะดวกในการทำจ้ะ เขาบอกว่าเขาไม่อยากสะสมอุปกรณ์ ขอให้ช่วยจัดเป็นชุดชุดสำหรับทำหนึ่งตัว ป้าก็เลยจัด แล้วก็เลยนำมา นำเสนอด้วยจ้า หากท่านใดสนใจต้องการจะสนับสนุนป้าก็ยินดีจ้า สั่งได้นะ ชุดละสี่สิบเก้าบาทจ้ะ สำหรับทำหนึ่งตัว ป้าจะแกะให้ดูจ้ะว่า ป้าจัดไว้แบบนี้ มีเอ็นสำหรับทำหนึ่งตัว และลูกปัด พร้อมด้วยก้ามปูกับห่วงจ้ะ ชุดนี้ทำได้หนึ่งตัวนี้จ้ะ มาจ้ะ ป้าจะใช้ชุดนี้ทำให้ดูนะ เริ่มจ้า เอ็นตัดความยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเซนจ้ะ มาจ้า อย่าลืมแต้มสีปลายเอ็นนะ จะได้เห็นชัดๆจ้ะ ใช้เมจิแต้ม มาจ้ะ เริ่มทำกัน ครีม ครีมสี่ ใส่ห่วงไปเลยจ้ะ สำหรับท่านที่จะใส่ห่วง สีหนึ่ง ครีมสี่สีหนึ่ง สวน วงห้าจ้า ข้างขวา ดำหนึ่ง สีสาม สวนจ้า ข้างซ้ายจ้ะ ครีมสาม สวนตำแหน่งเดิม ที่สีม่วงจ้ะ แล้วก็เชื่อมครีมไปหนึ่ง พร้อมห่วงไปเลย ลอดผ่านห่วงไปเลยจ้ะ ข้างขวาจ้ะ ครีมสี่ สวน ข้างซ้ายจ้ะ ครีมสาม สวนที่ตำแหน่งเดิมจ้ะ และเชื่อมเดินหน้าไปหนึ่ง ตำแหน่งเดิม เชื่อมเดินหน้าไปหนึ่งจ้ะ แบบนี้ ได้หูสองหูแล้วจ้ะ ข้างขวา ครีมสอง หนึ่ง สอง ดำหนึ่ง สวน ข้างซ้าย เชื่อมหนึ่ง ข้างขวา ครีมสาม ตัวนี้ทำง่ายใช้สีไม่เยอะ สวน ข้างซ้าย เชื่อมสองจ้ะ หนึ่ง สอง ขวา ครีมสอง จ้ะ ข้างซ้าย เชื่อมหนึ่ง ข้างขวา ครีมสาม สวนจ้ะ ข้างซ้าย เชื่อมสอง หนึ่ง สอง ข้างขวา ครีมสอง ข้างซ้าย เชื่อมหนึ่ง ข้างขวา ครีมสาม ข้างซ้าย เชื่อมสอง หนึ่ง สอง พยายามดึงเอ็นให้ดังตึกเลยนะคะ เพราะบางทีมัน มันม้วน เขาขดตัวเขาเองอยู่ เหมือนกับเป็นการหัก หักอยู่ ทำให้เราดึงได้ไม่สุด ข้างขวา ครีมสอง เนี่ยค่ะ จังหวะเราดึงเนี้ย เอ็นเขาอาจจะพันกันเป็นก้อนอยู่แบบนี้ เขาอาจจะเกี่ยวเข้าไป อยู่ใน ในช่อง มันทำให้ เนี่ย ดึงให้ดังตึ๊กไปเลยจ้ะ ข้างซ้ายเชื่อมสองจ้ะ ข้างขวา ใส่สาม เอ้ย ใส่สองจ้ะ ข้างขวา ข้างขวาครีมสามจ้ะ สวน ข้างซ้าย เชื่อมสอง ข้างซ้าย ครีมหนึ่ง ดำหนึ่ง สวน ข้างขวา เชื่อมหนึ่ง ข้างขวาใส่หนึ่ง สวน ข้างซ้าย เชื่อมสอง หนึ่ง สอง ข้างขวา ครีมหนึ่ง สวน ข้างขวา เชื่อมหนึ่ง ข้างขวา ครีมสอง ขวาเชื่อมหนึ่ง ใส่ครีมสอง สวน ข้างขวา เชื่อมหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ดูตำแหน่งเม็ดนะจ๊ะ หนึ่ง สอง และสาม หนึ่ง สอง สาม ขวาใส่หนึ่ง สวน ข้างขวา เชื่อม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง เพราะวงเขายังอ้าอยู่จ้ะ เขายังไม่ได้ล็อก สาม สี่ และห้า พอเชื่อมแล้ว ไปฝั่งนี้จ้ะ ส่วนเส้นที่อยู่ อยู่ด้านในนะ อยู่ที่ขึ้นมาทางจมูก ให้วนกลับมาจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วนวงห้าเนี้ยจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้หน้าเขาแล้วจ้า เจอไหมคะ ตำแหน่งที่เอ็นขึ้น ดูจากด้านหลังง่ายๆจ้ะ ถัดจากหูลงมา คู่นี้เอ็นแยกซ้ายขวาจ้ะ หรือไม่ก็ดูจากปากลงมาก็ได้ เอ็นแยกซ้ายขวา ในวงห้า อันนี้วงหกเนาะ อันนี้วงห้า ซ้ายขวาวงห้า เอ็นแยกอยู่นะ จ้ะ ขวาใส่หนึ่งเม็ด วนหนึ่งสอง หนึ่ง สอง ในตำแหน่งที่เอ็นแน่นจัดๆนะจ๊ะ ใช้วิธีหมุนเม็ด หมุนไปมาคลึงคลึงเขาอะจ้ะ ให้ เอ็นที่อยู่ข้างในอะเขาคลายตัวไม่เบียดกัน อย่า อย่าใช้เข็มจิ้มนะ ถ้าเข็มจิ้มนี่เอ็นเราอาจจะขาดได้ เมื่อกี้เราเชื่อมเนาะ เราเอาขวาวนหนึ่งสองจ้ะ แล้ววนกลับเข้าที่อีกทีนึง คอเราล็อกสองรอบจ้ะ ข้าง ซ้ายเราก็สวนกลับมา จะได้แบบนี้ มาจ้ะ เราเริ่มกันต่อ เราเริ่มที่ตำแหน่งหนึ่งเม็ดนี่นะ เม็ดที่เราใส่เมื่อตะกี้นี้ต่างหากหนึ่งเม็ดอะ มาจ้ะ ขวา ครีมสาม ในส่วนนี้เป็นลำตัวแล้วจ้ะ ถ้าจำกันได้ ทำกันไปเลยจ้ะ เหมือนเดิม ในแก๊งนี้จะมีตัวเดียวมั้งที่จะทำ ลำตัวแปลกไปหน่อยนึง นอกนั้นลำตัวเหมือนกัน เมื่อกี้เราขวาใส่สามเนาะ แล้วก็ขวาใส่สามอีกรอบนึง ซ้ายสวนที่เม็ดเริ่มต้นเมื่อกี้นี้ คือเม็ดที่มีสามเม็ด เม็ดแรกที่เราสวนนะจ๊ะ จำได้ไหมที่มีเม็ดเดียว อาจารย์ดูจากตรงนี้เห็นชัดๆ สำหรับ มือใหม่ สามเม็ด ดูตำแหน่งสามเม็ดเป็นเกณฑ์จ้ะ ตัวนี้เราตรงนี้เป็นคือคอ ที่จะไปหาลำตัว เม็ดเดียวเลยจ้ะ วงสามมีเม็ดเดียวที่ทำ ตรงนี้จะเป็นวงสี่ทั้งคู่ ต่อจ้า ไปทางไหนล่ะทีนี้ <laughs> ขวาใส่สองจ้า เมื่อกี้ป้าดึงเอ็นไม่เท่ากัน สวน ก็จะได้วงแบบนี้ ตามจริงวงนี้ก็จะอยู่อย่างนี้ สวนได้แบบนี้นะ แล้วก็ข้างขวาเชื่อมหนึ่ง เห็นไหมจ๊ะ เม็ดที่อยู่ติดทางนี้นะ เม็ดที่อยู่ด้านหน้า ซ้ายใส่สอง สวน ขวาเดินหน้าสอง ขวาใส่หนึ่ง จ้ะ ต่อกัน ขวา ใส่สาม ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวา ครีมสอง สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวา สอง สวน ซ้ายเชื่อมสอง ขวา หนึ่ง สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง สอง ขวาเชื่อม เมื่อกี้ขวาเชื่อมหนึ่งสองจ้ะ ซ้ายเชื่อมหนึ่ง สอง ขึ้นมาทำหางจ้ะ สาม ใส่หนึ่งเม็ด แล้ววนกลับที่เดิมเมื่อกี้นี้วนตำแหน่งเดิมนะ จ้ะ เราได้หางละ เราได้หางแล้ว เราลงข้างล่างจ้ะ อุ้ย ขออภัย เราเริ่มข้างล่าง ทีนี้เอ็นข้างซ้าย ป้าว่ามันสั้นไปหน่อย เมื่อกี้ป้าดึงเอ็น สั้นข้างยาวข้าง อ่ะ ข้างซ้ายใส่หนึ่งเม็ด เชื่อมไป ข้างขวา จัดตำแหน่งเม็ดดีๆจ้ะ แล้วดึง ข้างขวาทำเหมือนกัน ใส่หนึ่งเม็ด เชื่อมกลับไป จ้ะ จะได้ขาแบบนี้เนาะ มาจากทำต่อ เลื้อยขึ้นไปทำด้านหน้า เราจะทำคู่หน้านะ ไม่เชื่อมเอ็นตรงนะจ๊ะ ไม่เชื่อมมาอย่างนี้นะ ให้เลื้อยขึ้นบนลงล่าง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจ้ะ อย่า อย่าไปตรง งานจะออกมาไม่สวย จ้ะ เราขึ้นบนแล้วเราก็ลงล่าง สังเกตด้วยเอ็นพันกันแล้ว พันหาง บางทีทำเพลินๆไม่ทันมอง เอ็นไปเกี่ยวอยู่กับขาบ้าง หูบ้างนั่น ไม่ขาดคำ ลงมาจ้ะ แล้วก็ใส่หนึ่งเม็ด ต่อ อันนี้ในกรณีว่าเอ็นอีกข้างหนึ่งเราดึงไม่เสมอแล้วมันสั้นไม่อยากใช้ เราก็เอาข้างที่ยาวๆเนี่ยจะทำได้ข้างเดียวเลย คือข้างซ้ายป้าก็ทำอีกข้างหนึ่งก็ทำได้นะ แต่มันไม่ ไม่ถนัดละ ทำได้อยู่ จ้ะ แล้วก็จัดขาจัดทรงเสร็จแล้วจ้า นี้ก็เก็บเอ็น เดี๋ยวป้าขอเก็บเอ็นแป๊บนึง ใช้กรรไกรตัดเล็บปลายแหลมตัดเขาจะจิกเข้าได้ลึกหน่อยอะจ้ะ ทำให้เราไม่เห็นปลายเอ็นโผล่ได้น้อย จะเห็นไหมปลายเอ็นเขาจะไม่ค่อยโผล่มาให้เห็นเท่าไหร่ จ้ะเสร็จแล้ว เราก็ใส่ก้ามปู ตัวนี้ก็น่ารักดีจ้ะ จับให้หน้าเขาบุบเข้าไปนิดนึง เขาจะดูเข้มขึ้นมาเลย นี่จ้ะ ก็จะมีเม็ดเหลือเผื่อไปให้นิดหน่อย หากท่านใดต้องการจะสนับสนุนป้าก็ยินดีนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าจะแปะที่ติดต่อไว้ให้ ฝากด้วยนะจ๊ะ วันนี้จบแล้ว พบกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า แก๊งหมาหัวโตยังมีอยู่ สวัสดีจ้า ผิดพลาดประการใดขออภัยนะจ๊ะ